ว่านี่
อันนั้นอะไรนั่นเอเอา
เอ
คือว่าเนี่ยเอาไปพี่กรบอกไปเอา
เสียบเลยกินเลย เฮ้ยอย่าบายโอ้ยบอกกันนี่
เอาอีหยัง
อุ้ย
เอ
คนหนึ่งสี่เมตร
เอาบอก
อุ้ย
เพราะวัด
มันก็ช็อตมึงก่อนตัว
พูดกับลูกพ่อๆหน่อย
โอ้จะบายเจ้า
ลูกเขาตกใจ
ไฟ
อย่าบายท่าน
น้องมนเอามือออกนะ
กระล่องบายที่แบบว่าตืดโหลดเลย
บ่แล้ว
เอ
เอเดี๋ยวจะไปเรื่อยๆมันกำลังไหลอยู่
ยังครับได้แล้วครับได้แล้วครับ
อ้าว1,950กาวแรงสูงเอ
สูงเอเนาะ
แมนสูงเอ1,950
อันบัส
มันสอดจะปวด
บัส บัส
เอามันสอดมันประมาณจะปวด
โอ้ยพ่อเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปหน่อย ผมจำไม่ได้หรอก
โอเคโอเค
เพิ่นเคลียร์เงินอยู่ตัวนั้น
2,000 บี 2,000
บี 2,000
เอาแรงสูงนั่นนี่
แรงสองบี
ไม่ถึง4,000นะ
ไม่ถึง
ไม่น่า
ครับ
นะครับหันซื้อผู้ใด ผม
อี
เอ้ยเขาความไล่เส้นมึงเปลี่ยนเบิดหนิ
บ่เราสำเนาถูกต้องแล้ว
เว้ย เว้ยกี่ต้องมีการพัดทางเร็วๆเนี่ย
ตานนี่หันหน้ามาเนี่ยที่โล
ซี
ซี2,050
2,050
ตาอันนี่แม่เป่า เจ้าของคลิปแม่
วันนี้แรงต่ำเอเด้อบัน
วัน
ตั้ง500เนาะ
เราจะมาทำเกี่ยวกับการบำรุงรักษาหม้อแปลง
เออยู่นี่
เอาเอก่อน
เดี๋ยวพ่อฟีดทีเท่าไหร่ไม่ได้ยิน
200
200 2,050
เออ2,000โอเคอยู่
แรงต่ำเอ
กำลังไล่ขึ้นมันบ่ปืดคือจังของโลกสูบน้ำเลยของโลกสูบน้ำนี่กดปึ๊บไปเลยได้ขึ้น
เอาคลิปยาวเลยเหรอ
คลิปยาวเลยครับ
อัดคลิปหลับแล้ว ทัวร์เนาะเงี้ยงเอ้ยเอาตัวที่แตกที่แต่จะโปของ
เอ
700ขึ้นอยู่ไล่ขึ้นอยู่
อันนี้ A หรือนิวตัน
เอ แรงต่ำเอ
A เนาะ
ต่ำ
เวลาเข้าไอ้นี่เราต้องดูนี่ด้วยนะ นิวตันอยู่ฝั่งนู้นเนาะ ใช้บาทต้นนู้น
เอา750
อะไร A
เอ
เอ
เดี๋ยวมันต้องถ่ายรูปเอาให้เขาดูด้วย พ่อทำไงล่ะ น้องมนมีกล้องไหมเอากล้องคุณพ่อนะ
มนไปเอามาอยู่หน้ารถพุ่นอยู่รถ04พุ่น
มนมีกล้องไหม
หารถประเภท
เออมาจดให้แน่ข้าวเดียว
เริ่ม
เอาไอ้สูงกาวสูงกาว สูงกาว A
เอาพอท่านนี่เสียบบ่
1,950 B
มีนะ
2,050 C 1,760 ครับตามกาวตามกาวต่อไปตามกาว A 750
เดี๋ยวอะไรตัวนี้ก่อนให้มันได้เท่าไหร่
เดี๋ยว B มันกำล
เดี๋ยวบีอยู่รอบีอยู่
บีรอแป๊บหนึ่ง
ังไหลกำลังไหล B มันกำลังขึ้น
เดี๋ยวจะเอาให้มันได้800 900
โว้ อยู่นี่อยู่นี่
มีขวดทายน้ำมันบ่นี่เฮา
กดแก้วเดี๋ยวให้พี่นัทไปหามา
หัวหน้านัดไปซื้อเหล้าสีมาคมหนึ่งเราก็กินให้หมด
เอาขวดเรามาใส่
บี770
B 770
สี่ มันก็ขึ้น400อยู่
น็อต ที่เปียงนี่ครับมาได้นี่ลูกมันอ่ะ
755
755 C 755
เอาครับ
เก้า
โอ้ยหัวเป็นบวกหมดเลยนี่
ผมกำลังสิว่าเลย
<laughs>
เดี๋ยวเหลือเฟนนิวตัน
แล้วเก้าแล้วเก้า
นิวตัน781
781สูงต่ำพี่วันนี้สูงต่ำ
สูงล่ะ
สูงต่ำ
นิวตันสูงล่ะ
ไม่มี <laughs> นิวตันสูงไปเมตรข้างล่างพี่
สูงต่ำมันบ่
สูงต่ำ
โอเคนิวตัน
โอ้ยเว้ากันแนวเลย
780
สูงต่ำ
เออเขียนแล้ว
ครับ
โอเคนะเอาแค่นั้นแหละ
เอา stop เอาเราตาไม่ มันมืด
อีกหนึ่งคลิป